สอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น Vivo อัปเดตล่าสุดแพทใหม่ล่าสุด และการวางเป้าแบบละเอียดดูจบติดหัวแน่นอน
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันยืบช่องมาทีบีครับวันจะมาครับสอนตั้งค่ายิงหัวทุกคนก็
Okay.
จะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับสำหรับมือถือรุ่น Vivo นะครับเป็นการอัปเดตแพทใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นการแบบว่าจะไปสอนวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดในเกมนะครับ เราจะไปดูแบบอ่าไปท้ายๆคลิปนะทุกคนก็จะไปดูการวางเป้าแบบละเอียดทุกระยะนะครับคน
ไม่ปรับ DPI
ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกมทุกแบบนะครับคน แล้วรับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าดูจบนะครับ จะแบบว่าอาจจะติดหัวแดงเถือกแน่นอนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ก็พอดีนะครับทุกคนก็เมื่อวานนี้อ่าไม่สบายนิดหน่อยนะครับคนก็อาจจะแบบว่าอ่าแบบเสียงวันนี้อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับ
Okay.
มานะครับสำหรับการตั้งค่าพื้นฐานนะครับทุกคนก็การตอบสนองทุกคนก็มองรอบนะครับ แนะนำนะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ แปดสิบอ่าเก้าสิบแปดนะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็กล้อง red dot นะครับคนก็ปรับประมาณ เก้าสิบห้านะครับคนประมาณนี้ครับคน เก้าสิบห้าเป๊ะๆนะครับคน อ่าปรับประมาณนั้นนะครับคน ก็ไล่เลื่อนมาด้านล่างนะครับคนก็เนี่ยครับทุกคนก็สลับ scope คูณสองนะครับคนก็ปรับประมาณ เก้าสิบห้านะครับคนก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับพอดีโอ้โหฝนตกแล้วครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับ scope คูณสี่นะครับคนก็ปรับประมาณ หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับคนก็ปรับประมาณ แปดสิบห้านะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับมุมมองสละนะครับคนก็ปรับประมาณศูนย์นะครับ ส่วนใครที่เล่นก็ให้ปรับประมาณมาเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับคนประมาณนี้ครับทุกคน ก็ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับคนก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับคนก็อย่าลองกดเข้ามานะครับสำหรับช่วยเล็งนะครับ ให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดนะครับคน reload ด่วนก็ให้เปิดปกตินะครับคน ส่วนอ่าแบบเร็วด้านล่างเหมือนเดิมนะครับคน แล้วก็ต่อไปนะครับโหมดวิ่งนะครับทุกคนก็ให้เป็นแบบทั่วไปล่าผสมก็แล้วแต่นะครับ ส่วนเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นคลิฟิกก็เป็นแบบเดิมสัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะครับคน ส่วนตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมอ่า <laughs> พูดซ้ำไปนะทุกคนก็นี่ครับอันนี้แบบว่าเป็นปืนอัตโนมัติก็ให้เปิดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ แล้วแต่นะครับคน สำหรับมัวสนะครับคนก็ให้เปิดปกตินะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ยิงเป็นแบบใหม่รายละเอียดเพิ่มทีเป็นโปร่งแสงนะครับคน ต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่ากองควบคุมของผมนะครับ อันนี้คือปุ่มของผมนะครับ ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ แนะนำนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับทุกคน ส่วนนี้นะครับเป็นปุ่มสับปืนธรรมดานะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็เป็นปุ่มนั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มอ่าอ่าปุ่มสับปืนด่วนนะครับทุกคนอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน ส่วนนี้นะครับเป็นปุ่มอ่าวิ่งนะครับทุกคน แล้วก็ด้านบนเป็นปุ่มไอวอลนะครับ อ่าด้านบนเหนือ ice wall ไปอีกก็จะเป็นปุ่ม scope นะครับคนนี่กดไปตรง scope นะครับ นี่ผมเอาไว้บนสุดนะครับ ก็เล่นแบบเล่นสี่นิ้วนะครับอ่าตำแหน่งก็จะใกล้ๆ ice wall นะครับคน ก็ส่วนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มยิงซ้ายนะครับทุกคนก็นี่ครับปรับประมาณนี้ ส่วนนี้นะครับเป็นปุ่มกระโดดนะครับ ทุกคนก็เลื่อนนิดหน่อยนะครับ ทุกคนนี่จับมาเลื่อนตรงนี้นะครับ ซึ่งผมอยู่ตรงด้านบนด้านบนขวานะครับทุกคน ผมจะเล่นนิ้วซ้ายนิ้วขวานะครับ ก็จะเล่นสี่นิ้วนะครับ ปุ่มกระโดดก็จะอยู่ด้านขวา ส่วนปุ่ม ice wall อยู่ด้านซ้ายนะครับทุกคนประมาณนี้ ก็ใครอยากจะไปเล่นตามไปเล่นได้นะครับทุกคน ก็ต่อไปนะครับก็สำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับทุกคนก็แนะนำนะครับ ปรับเป็นทั่วไปนะครับคนสำหรับใครนะครับที่แบบว่า อ่าอยากจะแบบว่าเก็บเป็นแบบเร็วนะครับ ก็ให้เปิดแบบเร็วไปเลย แล้วก็โหมดแข่งขันแบบทีมนะครับ ความสำคัญนะครับทุกคนก็อ่าแนะนำนะครับ ก็ปรับตรงนี้นะครับ ความสำคัญจะมีให้ปรับนะครับในคำว่าโหมดแข่งขันแบบทีมนะทุกคน ก็มีมาในสำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับทุกคน ต่อไปนะครับก็การแสดงผลกราฟิกนะครับทุกคนก็เป็นระดับสูงนะครับทุกคนก็ความคมชัดระดับสูงก็เป็นขั้นสูงนะครับ Shadow ก็ให้เปิดนะครับทุกคน ส่วนแนะนำนะครับสำหรับใครแบบเล่นไหวมากๆนะครับ ก็ให้เปิดสุดหมดเลยทุกอย่างนะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่ได้นะครับ ให้ปิดหมดนะครับ หรือจะเปิดแค่ frame rate เนี่ยก็ได้นะครับคุณ ส่วนมาตรฐานนะครับ ก็แนะนำนะครับ ปรับเป็นทั่วไปนะครับ ใครเล่นไหวก็ปรับเป็นขั้นสูงไปเลยนะทุกคนนะทุกคนก็ใครเล่นไหวก็ปรับเป็นขั้นสูงนะครับ ทั้งราบรื่นและมาตรฐานก็คล้ายๆกันนะทุกคนก็แล้วแต่ความพอเหมาะของแบบว่าอาจจะมีความลื่นแตกต่างกันนะครับ แต่ละเครื่องนะครับทุกคนประมาณนี้ทุกคน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบว่าการระบบสั่นด้านล่างกันนะครับทุกคน ก็เสียงไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ระบบสั่นตรงนี้นะครับทุกคนก็แนะนำนะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องต้องเปิดอะไรนะครับทุกคนสำหรับระบบสั่นนะครับ แนะนำให้ปิดไปเลย หรือว่าถ้าใครจะเล่นนะครับ ก็มันจะมีการตั้งค่าเช่นประเภทการยิงการสั่นการเดินต่างๆนะครับ มันจะสั่นหมดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ฝนตกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็ถ้ามันมีเสียงรบกวนอีกแล้วนะครับทุกคน อ่าป้าเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ เดี๋ยวไปดูการวางเป้าแบบละเอียดกันนะครับทุกคน ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับทุกคนเราจะนี่ครับ พอดีเราเผลอปรับภาพต่ำมาแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะทำให้ลื่นมากๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีอาการแหลกเลยนะครับทุกคนนี่ครับโดดมาเปิดมาแล้วโดดสับปืนนะครับ เราซื้อปืน Desert แล้วก็ เอส วี ดี แล้วก็อาซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนก็อ่าเมื่อกี้สำหรับอ่าปืน เอส วี ดี นะครับโอ้โห เอส วี ดี นะครับทุกคนอ่า ก็อาจจะมีพูดผิดพลาดบ้างนะครับทุกคนก็อ่าก็อาจจะมีหลอนๆบ้างนะครับทุกคนโอ้เป็นอะไรเนี่ยตายตายตาย นะทุกคนก็ใช้วิธีการวางเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับทุกคนก็ใช้สูตรเดิมนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ แล้วก็เป้าด้านข้างลากขึ้นเหมือนตัว J นะครับ ก็ถ้าขีดถูกปุ๊บเห็นไหมทุกคนก็เป้าด้านบนซ้ายหรือเป้าด้านข้างคล้ายๆกันนะทุกคนก็แค่อันนั้นตำแหน่งอยู่บนหัวกับตำแหน่งอยู่ตรงกลางตัวนะครับ แต่แค่อยู่ลำข้างๆลำตัวนะครับ ไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องลากแบบตัว J ก็ได้นะครับ ให้มองเป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ คนก็ให้แบบลากได้ทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวามุมไหนมุมหนึ่งก็ลากได้หมดนะครับคนใกล้ๆหัวนะครับ ให้ฝึกลากบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองลากแบบผมดูนะครับ รับรองว่าติดหัวแน่นอนนะทุกคนก็ลองฝึกลากดูนะครับคน ไม่ใช่ว่าตั้งค่าแล้วมันจะติดหัวอย่างเดียวนะครับทุกคนก็ให้ฝึกแบบว่าเล่นการวางเป้าแบบเยอะๆนะครับคนก็ฝึกในโหมดแบบว่าฟรีสไตล์อย่างนี้นะทุกคนก็โดดยิงสับปืนตามปกตินะครับสำหรับอ่านี่ครับเป้าซ้อมยิงนะก็ก็เหมือนเดิมนะทุกคน เห็นไหมครับทุกคนก็ เอาเป้าไว้ตรงนี้นะครับทุกคนก็คนซ้ายลากขึ้นเหมือนเดิมนะทุกคน นี่นะครับคนก็เราจะลองปืนลูกซองบ้างนะครับคนสำหรับปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับสำหรับปืน Desert แล้วก็ปืน เอส วี ดี ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับวิธีการลากนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคนสำหรับอาปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด นะครับจะเป็นปืนที่ลากง่ายนะครับคนแต่จะเป็นระยะกลางๆถึงระยะใกล้นะครับเพราะว่าระยะไกลจะยิงหัวแบบติดน้อยมากหรือว่าไม่ติดเลยนะทุกคนเนี่ยครับถ้าเราลองระยะจูบนะครับสำหรับปืนอ่านี่ครับทุกปืนนะครับเราจะมาลองดูนะครับตั้งแต่ปืนลูกซองก่อนนะครับถ้าเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นอย่างแรงนะครับสำหรับปืนลูกซองไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าอ่าเป็นปืนที่แบบว่าลากง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าระยะจูบก็จะลากยากขึ้นกว่าระยะไกลนะครับแต่รับรองว่าลากง่ายกว่าปืนอื่นๆเช่นปืนแม็กนัดเดียวแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ปรับ DPI นะครับคนก็แนะนำนะครับก็วิธีการวางเป้านะครับก็คือเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นถ้าใครแบบว่าว่าลากไม่ไหวก็เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นแต่เป็นระยะจูบก็คือเอาไว้ข้างๆหัวนิดเดียวนะครับก็คือแบบไม่ได้ไว้กลางตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลากขึ้นมันจะลากติดง่ายกว่าการที่จะวางไว้กลางตัวนะครับคนประมาณนี้ครับคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูโหมดเกมซ้อมยิงดูนะครับคนในฟรีสไตล์นะครับอ่าเราลองยิงดูนะครับคน นี่เราจะมาสาธิตการวางเป้าแบบของจริงนะครับก็คือศัตรูนี้ยืนนิ่งนะครับแต่รับรองว่าสถานการณ์จริงก็ใช้วิธีการลากครับถ้าศัตรูเดินมาด้านซ้ายก็ลากมาด้านซ้ายด้านขวาก็เดินมาด้านขวาครับคนลากมาด้านขวานะครับถ้าเขาเดินเป็นมุมไหนเราก็ลากเป็นมุมนั้นนะครับก็จะมีโอกาสติดหัวนะครับแต่จะยากกว่าการที่มันยืนอยู่นิ่งนะครับ ก็นี่ครับเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นครับถ้าศัตรูยืนอยู่นิ่งครับปึ๊บเห็นไหมคนก็ใช้วิธีลากเหมือนขีดถูกแล้วก็ติดง่ายเหมือนเดิมนะคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็นี่ครับก็ติดง่ายนะครับประมาณนี้ครับทุกคนลองยิงดูนะครับฝึกเล่นกันบ่อยๆนะครับก็โหมดในโหมดนี้ก็เหมาะกับการเล่นฝึกมากนะครับก่อนจะไปเจอสถานการณ์จริงนะทุกคน นี่ครับระยะใกล้ๆอย่างนี้นะครับก็ติดหัวง่ายนะครับสับปืนนะครับสำหรับปืน เอส วี ดี นะครับก็ติดหัวแดงเถื่อนนะครับติดง่ายนะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนก็ลองลากดูนะครับนี่ประมาณอ่าหลายหัวแล้วครับคนลองยิงดูปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับบางทีนะครับถ้าเป็นระยะไกลนะครับคนก็เอาเป้าไว้ใต้เท้าลากขึ้นนะครับเป็นจังหวะลากได้เหมือนกันนะครับคน ก็มีมาเนี่ยครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่กดก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับด้วยนะทุกคนก็มีอะไรนะครับทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะทุกคน